โจทย์ปัญหา มีลูกโป่งสีแดง 11 ลูก มีลูกโป่งสีฟ้ามากกว่าลูกโป่งสีแดง 2 ลูก มีลูกโป่งสีฟ้ากี่ลูก สิ่งที่โจทย์ถามคือมีลูกโป่งสีฟ้ากี่ลูก สิ่งที่โจทย์กำหนดคือมีลูกโป่งสีแดง 11 ลูก นอกจากนั้นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อีกคือมีลูกโป่งสีฟ้ามากกว่าลูกโป่งสีแดง 2 ลูก จากการวิเคราะห์โจทย์ มีลูกโป่งสีแดง 11 ลูก มีลูกโป่งสีฟ้ามากกว่าลูกโป่งสีแดง 2 ลูก ดังนั้นมีลูกโป่งสีฟ้า 11 ลูกกับอีก 2 ลูก แสดงวิธีคิดได้ดังนี้ มีลูกโป่งสีแดง 11 ลูก มีลูกโป่งสีฟ้ามากกว่าสีแดง 2 ลูก ดังนั้นมีลูกโป่งสีฟ้า 11 ลูกกับอีก 2 ลูก ดังนั้นมีลูกโป่งสีฟ้า 11 บวก 2 เท่ากับ 13 ลูก